คนร้ายข่มขืนหญิงชรากว่า 10 ราย ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทราบผล DNA ของผู้ต้องสงสัย แต่ปรากฏว่าไม่ตรงกับคนร้ายค่ะ จากการควบคุมตัวนายตะวันทองยิ้มอายุ 35 ปี ผู้ต้องสงสัยข่มขืนหญิงชราต่อเนื่อง 10 คดี ซึ่งก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม และนครปฐม ล่าสุดค่ะทางพลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิริ โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผย ว่าผู้ต้องสงสัยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลธรรมศาลาคุมตัวได้ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจากการนำตัวไปตรวจ DNA นะคะปรากฏว่าไม่ตรงกับคนร้ายแต่อย่างใด ส่วนที่นายตะวันรับสารภาพก่อนถูกคุมตัวนั้นก็อ้างว่าเพราะตกใจค่ะอย่างไรก็ตามได้มีการสั่งการให้พลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าคุมคดีนี้เองพร้อมกับกำชับให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 กระจายกำลังออกติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วค่ะ